สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้ ยายปิกมาหาเก็บ เห็ดยูคาเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดจ้ะเก็บเห็ด สวัสดีเพื่อนๆพอเราไปหาเที่ยวเหลียวหาว่ามันจะเป็นดอกสีสีม่วงคือบ้านเฮา แต่เทียมันละโบเมน ได้สองดอก โอ้แต่ว่า ขาเขาก็ตันดีแถม พี่น้องเห็ดยูคาเห็ดยูคาบ้านบ้านอื่นเด้อพี่น้อง โอ้ ผมมาหาเก็บเห็ดยูคาเด้อเพื่อนๆ นี่เห็ดยูคาบ้านบ้านเขาเจ้าคือบ่คือบ้านเฮา เห็ดยูคาบ้านเพิ่นคือสีนี่สันเด้อพี่น้องก็กำลัง คอยละเลี้ยวหาจะสีม่วงม่วงมาเด้อคนเด้อกระตาเด้อ เด้อนะ มาเด้อคนเด้อกระตาหมันหมานบาด มันหมานเด้อมันหมานเด้อมีอีกบ่ โอ้คนละเลี้ยวหาว่าเห็ดเขาสีดอกสีเหล่ๆสีม่วงม่วงคือบ้านข่อยมันละบ่แม่นพี่น้อง มันละเป็น สีเหลืองเหลือง โอ้ย เดี๋ยวหา นี่ดอกนึงพี่น้อง แม่นบ่นี่อ๋อตาหักแท้ ไอ้อ้วน มันเป็นตาหักแท้มาเบิ่ง ก็คงหักเนาะดอกจังสี่เอาแล้ว อืมตาหักให้ เอาแล้วอันนี้เขาเจ้าเคลียร์ดอกเนาะ ก็กำลังเห็นดอกเห็ดเป็นตาหักพี่น้อง ขาใหญ่ๆซะละเนาะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวหาต่อหาต่อพี่น้องจ้ะ โอ้ขอยจะขอยอยากหัวดอกเห็ดอยู่นี่ แล้วดอกเป็นตาหักแท้ พอแล้ว พอแล้วไอ้นี่ สแกน สแกนไอ้คิดว่าสแกนตาเจ้าของเป็นนั่นสีม่วงไหมเคยเห็นแต่ยูคาดอกสีม่วงเนาะ เคยเห็นยูคาดอกสีนี่ <laughs> นี่บ่ อืมดอกน้อยแท้ เป็นตาหักแท้ ดอกจังซี่ก็ต้องเป็นตาหักเนาะ เอานี่ขึ้น เอาเขาเจ้า มาหาเห็ดบ้านอื่นเด้อพี่น้องจ้ะ นี่ก็เอาขึ้นจังซี่ สิเห็นบ่ เขาเจ้าเคลียร์กันเนี่ยเขาเจ้าเคลียร์เนาะ อืมเขาเจ้า เขาเจ้าหาข้างนั้นนึกว่าดอกน้อยๆนั่นน่ะ
เจ้าเคีย
อันนี้เขาเจ้าเคลียร์ดอกซำนี้เนาะ
อืม
อืมดอกไปตา
มันงามเนาะ
ดอกไปตาหาขาตันๆซะละเอาเลย ค้นหาเห็ด มันค้นหาเห็ดพี่น้องมึงเอาเด้อ ข้อยกำลังได้มาเด้อคนเอ้ยกะตา
แต่ว่าจะเข้า
กำลังมาจน
เจ้าพ่อแล้วเขาเจ้า
โอ้เขาเจ้าเมียเลยเอาแมนอยู่
ก็ที่เหลือที่เก่าแล้ว
แมนอยู่เหลือตาอยู่ดอก ดอกไฟดอกมันติ เอออันข้อยก็มิตรสแกนว่าเป็นดอกเห็ดยูคาดอกสีสีม่วงม่วงอ่อนๆน่ะแหม
มันก็มีสีม่วงอยู่
เด้มีอยู่บ่อืม นี่เพิ่นเป็นสีเหลือง โอ้ย กินขมลมไปขมลมมา เห็ดขมเห็ดขมยูคาพี่น้องจ๋า คน ค้นหาทางนี้ยังคักก็ทางบ้านมาข่อยอีกพี่น้องเอ้ย น่ะมันมาเพิ่นได้เลย นะ
น้อยที่เนี่ย
คักเนาะ
มันกำลังแตกไง
อืมน้อยๆกะ
อยากพ่อ
เออ อืมดอกสำเม็ดผัวนี่เนาะ แต่เฮ็ดผัวก็ยังเอาดอกติ อืม อ๋อบ้านเขาเจ้าแม่ แต่ว่าเห็ดอันนี้เขาเจ้ากินดีเลยเนาะ เห็ดขมพี่น้องเห็ดขมเห็ดขมเอาเพิ่นได้มั้ยอืม ดอกตะเปาะแต่แปรมันตะหักแท้ เอาเร็วโอ้ยอยากหัวนี่ ไอหัวดอกเห็ด ได้ล่ะ
ได้เป็นแกงหวานได้นี่เนาะ
อืมโอ้ยหวานแล้วเนาะดอกมัน
สี่ดู
มันตันดีเนาะขาแม่
ลูกเห็ดลูกเห็ด
ลูกเห็ดแม่นอยู่
ลูกเห็ด
มึง ให้เบิ่งคนพี่น้องล่ะ
มันเห็ดอยู่คาบ่นี่
ได้ล่ะ
เห็ดเฟืองหวาน
โอ้โอ้นั่นเห็ดเผิงหวานบ่เหลืองๆนั่น
บ่อันนี้แม่นี่แม่นี่แม่ มันเห็ดอยู่คาขาวบ่
เอาอยู่ขาขาวก็มีเสือบ่บ่แม่นดอกใช่บ่
นี่เนาะ อืม
เอาอยู่ขามันคือสิเป็น
มันหวานเป็นเส้นนี่
ใส่มันคือ
ว่ามันเห็ดไตเบี้ยบ่
เห็ดแต่เบี้ยคาก
นี่แม่นั่น
อันนี้แม่นอยู่เห็นค่า
ๆเอา
นี่ล่ะมันกับอันนี้มันบานแล้วนี่
เอามันคือเป็นคือจังเห็ดละโงก
เออแม่นแม่น แม่นมันไข่เป็นไข่
นี่นี่มันบานแล้วนี่วะนี่
เตี้ย
นี่เนี่ยมันเป็นเส้น
นี่บ่นี่ นี่มันไข่ออก
เอาซะบ่เห็ดลูกค้าขาวซะบ่จักสัน
เออ เออนี่มันไข่นั่น
เอามันคือจังเห็ดละโงกแท้
ไข่เหลี่ยมออกเหลี่ยมออก
ซะบ่หมู่เจ้ากินเห็ดจังซี่ติล่ะ
มันเป็นไข่แหลมๆเป็นหบานๆแซ่บเพื่อหยัง
ติล่ะ
นี่เด้ อืม
แม่นแม่นได้หน่อยแม่นอยู่
โอ้ย พอเห็นก็กระเจียวทิ่มแล้วเขาบ่เอาแล้วเขาว่าเห็ดตะเบีย
อืม มันไม่เฮ็ดตะเบียเด้เขาเจ้าเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดพาน
เออเขาบ่เคยกินแม่น เขาเจ้าเอาแม่นบ่
อืม
เอา
ก็ได้น้ำเพิ่นนั่นล่ะปีกายนี่มัน
โอ้ ติล่ะโอ้เจ้ากินเจ้าหวานมันบ่
มันก็แซ่บคือเรื่อง
ติล่ะ อืม โอ้เขาเห็นเขาเขาเคยเห็นเรืออยู่มาหาเก็บตะกี้ก็ได้เขาก็บ่เคยเอา
บ้านเขาบ่มีผู้เอาดอก
อืมแม่นเด้อ
มีหน่อยแค่เฮ็ดผึ่งขมบานมันคงได้หรอกขมขมเฮ็ดผึ่งหวานไหม
นี่เลย
นี่เด้อุ้มนี่ นี่เด้คอยก็ได้นี่โอ้ยเพิ่งหวานที่นี่โอ้มันบ่แม่นเห็ด โอ้ยเพิ่งตัวนี้มันบ่แม่นเห็ดยูคาโอ้คนละ
นี่เฮ็ดเผิงหวานนะ
โอ้ยเห็ดเพิ่งตัวนี้พี่น้องคนละว่าเห็ดยูคาเออเห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่ง
เฮ็ดอยู่ค่ะที่เขาเอาอยู่ค่ะ
เห็ดเพิ่งเขาเห็ดเพิ่งเขาเจ้า อืมแม่นอยู่อันนี้เขาก็มักอยู่คนละว่าเป็นเห็ดยูคาบ่แม่นโอ้
เฮ็ดอยู่ค่ะกับที่ม่วงตัวลูก
เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งเออก็ยังว่าอยู่ อ๋อเห็ดเพิ่งหวานก็มีติอืม อืมนี่ละอุ้มนี่ละหนูเอาหันเห็ดเพิงหวาน อืม เออหลงเห็ดคือกันเนาะมันสีจืดเนาะ มันสีจืดจืด หันบ่ข้อยก็ได้อีกแล้ว อืมเข้าเจ้า นี่ อืม เห็ดเพิงเห็ดเพิงเห็ดเพิงพี่น้อง
ก็ได้ดอกไงเหรอวะ
มันออกเป็นหมู่ได้มันไม่ใช่หน่อย
อืม นี่
ไม่ถึงมันออกเป็น
เออเราเป็นหมู
เจ้าหาอะไรไม่อยู่หันละ
อืม เออบ่แต่ว่าน่วง
เกียอยู่นี่เด้อหรือมันก็ได้
มันก็แล้วสับสน
โอ้ยอีบ่เห็นหงก็ได้
โอ้ยบ่เห็นหูอีเดียว
บ่สีมันคือจังกันกับอันใบอันนี้มันคือใบแห้งอะไหม
อือคือใบไม้
แม่นมันก็เลยก็เลยเหลือตาคน โอ้ย ข้อยก็ว่ามันเห็ดลูกค้าบ้านนี่คือสีสีนี้เดียวแต่แท้มันเห็ดหวาน เห็ดเพิงหวานพี่น้อง <laughs> เวลาเมื่อกี้ก็เอาอยู่นี่เลยนี่ เอาสองดอก อ๋อมันเป็นหมูเนาะแมนอยู่เห็ดอันนี้มันออกเป็นหมู อืมเมื่อกี้เอาอยู่นี่ได้ละอุ้มนี่ละ หมดแล้ว อ่ามีดอกนิดดอกน้อยนึงหันก็ได้ดอกน้อยๆอยู่นี่ <laughs> ตะเปาะอยู่ ตะเปาะตะแปะ เห็ดเพิงหวานติอืมขอละว่ามันเห็ดลูกขา
เฮ็ดอะไร อืมเฮ็ดเพิ่งมา
เอออ๋อพระเจ้าพากันกินเห็ดอันนี้อ๋อเห็ดดำๆเนี่ยขอยว่าเป็นเห็ด เบียร์
เฮ็ดยูค่าเด้จะบอก
เตี้ย
เฮ็ดยูค่าดอกดำเอาโลดเฮ็ดยูค่า
อืมเตี้ย
เดียวกันกับดอกสีขาวแบบนี้
ไปปนมันเสียบ
อ่า
ไม่เหมือนกัน
เตี้ย
ค่าเด้
อืมบ้านมุข่อยบ่เคยกินเนาะ
ดำ
โอ้
มันมันจูบออกมันจูบมันเป็นดอกดำนะมันขาว
อืมเอาเลยเดี๋ยวให้ลูกค้า
นี่หันดอกดำสองดอกก็ต้องกิน
อืม
นั่นนี่ตานั่นเฮงได้หลายดอกดำๆนั่นนั่น
เจ้าล่ะ
นั่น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 
โอ้เข้าเจ้ากินเนาะ
งามพร้อม
เออเราได้
บ้านเข้าเจ้ากินพี่น้องแต่ละหมองก็กินเห็ดบ่คือกันเด้เนาะ แต่ละบ้าน แต่ว่าเห็ดเด้อเฮาบ่เคยกินก็บ่กล้ากินคือเก่าเนาะ <laughs> มื้อนี้เอาเด้อมื้อนี้เนาะ อากาศเอาพี่น้อง เออเอาเห็ดจังสิทางออกฝนตกพร้อมเนาะ ฝนก็ตกฝนก็ห้วยพี่น้อง แม่นบ่นี่
ดอกน้อยหลาย
เอาบรรยากาศ เก็บเห็ดมาเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดมวนๆอีกแล้ว โอ้ กำลังมาเด้อจ้ะกำลังมา คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ยาวไปแล้ว คลิปนี้ยาวแล้ว คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องจ้า เฮงๆปังๆทุกบ้านนะคะ ได้ได้ทอง แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย ขีสุโขสุโขสุขีอยู่ดีไม่แห้งสุขีสุขังตังเต็มเป่าพี่น้องจ้า